โรงแรมแห่งนี้ผลิตน้ำร้อนจากพลังงาน2แหล่งด้วยกันได้แก่ 1. เครื่องทำน้ำร้อนพลังงานแสงอาทิตย์ มีหลักการทำงานคือ เมื่อน้ำเย็นไหลมาตามท่อทองแดงเข้าไปใต้แผงรับแสงอาทิตย์ น้ำเย็นจะได้รับความร้อนจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบกับแผง เมื่อน้ำมีอุณหภูมิสูงขึ้น ก็จะลอยตัวขึ้นไปตามท่อทองแดงที่อยู่ในแผง และไหลกลับเข้าไปสู่ถังเก็บน้ำร้อนต่อไป และ 2. ใช้ความร้อนจากน้ำยาแอร์ที่ไหลมายังท่อส่งความร้อนที่อยู่ในคอมเพรสเซอร์แอร์ ซึ่งในระบบเดิมนั้นจะใช้พัดลมเป่าเพื่อระบายความร้อนทำให้อุณหภูมิของน้ำยาแอร์นั้นเย็นลง แต่ทางโรงแรมได้ทำการปรับเปลี่ยนนำท่อส่งความร้อนที่มีอุณหภูมิสูงประมาณ 80-90 องศาเซลเซียสนั้น มาขดไว้ในถังน้ำ ความร้อนจะถูกถ่ายเทให้กับน้ำทำให้น้ำมีอุณหภูมิสูงขึ้น และถูกส่งไปเก็บยังถังเก็บน้ำร้อนต่อไป